ช่องสาวประกายชาแนลนะคะ วันนี้ไปซื้อผักมาเตรียมทำอาหารตอนเช้านะคะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ มีเมนูอะไรบ้างคะพรุ่งนี้
อุ๊ย พรุ่งนี้เหรอประมาณเจ็ดแปดเมนู
เออ อุ้ยเจ็ดแปดเมนูนะคะ
แกงขี้เหล็กหมูย่างแกงเหลืองแกงไตปลาคั่วกลิ้งต้มจืดแกงไก่โอ้ยเยอะมาก
อ๋อ อืมหลายเมนูมากเลย
ผัดผักรวมมิตร
เธอก็หลายแท้
เสิร์ฟลูกค้าตามใจลูกค้า
อืมเมนูไหนที่ขายดีที่สุด
แกงขี้เหล็กหมูย่าง
แกงขี้เหล็กหมูย่าง
แกงหอยสับปะรด
แกงหอยสับปะรด
แกงอ่าอะไรนะหอยแกงหอยขมใบชะพูทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
แกงหอยขมใบชะพูชะพู
ใช่
เป็นเมนูที่ขายดี
แล้วก็พะแนงหม
พะแนงหูมูก็ขายดี
มัสมั่น
มัสมั่นก็ขายดี
เขียวหวานค่ะเทโพ
เขียวหวานก็ขายดี เทโพ
โอ้ยเยอะคั่วกลิ้ง
หมูสามชั้นคั่วกลิ้งก็ขายดีค่ะทุกคน
อืมเยอะมาก
ขายดีทุกทุกเมนูเลยค่ะ
แต่แม่ค้าค่ะ
แต่แม่ค้ายังขายไม่ได้เออเออพาชมบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะคะ
ยังขายไม่ออก
กำลังจะไปซื้อของที่แมคโครการค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบไว้ทำอาหารตอนเช้าค่ะทุกคน ของถูกซะหน่อยนะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็
นี่นี่นี่ยังมียังมีอยู่
แม่ค้านี่ไงแม่ค้าตลาดบางลำพูนะคะ
พยายามหาซื้อของถูกของดีถูกและ
ซื้อของถูกนะคะ ของถูกก็จะลืมฟุตบาท นี่ของถูกอ้อนี่ไงถั่วกำเท่าไหร่อ่ะ
ใช่หัวเลยเขาไม่มาไล่เหรอแม่มัน
เท่าไหร่นะอ๋อ
เศร้าแล้วสิไม้หน่อหน่อไม้ดองดีไหมหน่อไม้ดองใส่ไก่
ฮะ เออ
เนาะ
เออ ก็ดีอุ้ยนี่ไงทุเรียนออเธออยากกินไม่ใช่เหรอเดินตามอ้อไปนี่ไงหน่อไม้ดอง
ใช่เอาไหม
นี่มาซื้อของตลาดบางลำพู
ผักบ้านผักบ้านเฮา
เนี่ยเราไม่น่าซื้อเลยเนี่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 ย
ตั้งแต่ว่าแต่ว่าหังบ่ได้อยู่ในมุ้งจ้า
อืม อ๋อ
ผักผักผักปลอดสารเพิ่นเพิ่นสิอยู่ในมุ้งเพิ่นสิกางมุ้ง
อืม แห้งปลอดสารพิษกินแล้วปลอดภัย
ตากโลหบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ตากแดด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 
ได้ผักอะไรบ้างผักอะไรบ้าง
สองมือสองไม้
สองแม่ค้ามาเดินหาซื้อของทำตอนเช้าค่ะทุกคนอากาศร้อนเตรียมค่ะ เตรียมวัตถุดิบเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อจะได้ปรุงตอนเช้าปรุงอาหารพรุ่งนี้เช้าจะได้ปรุงแบบ เร็วๆนะคะ แล้วก็รวดเร็ว นะคะ เพราะเราต้องทำเวลาช่วงเช้านะคะ วันนี้ก็เลยคุยกันกับน้องว่าเราไม่ต้องตื่นเช้านะ เราไปซื้อกับ พวกผักพวกอะไรมาเตรียมไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ต้องรีบมากนะคะ ทุกคน